เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาอัปเดตเงินไร่ละ หนึ่งพัน รอบที่สอง ธกส.จ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคม ทั่วประเทศ เช็คด่วนนะคะ เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส.แจ้งโอนเงินเข้าบัญชีตรง เกษตรกรชาวนาในวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคม เกษตรกรชาวนา สองจุดศูนย์สี่ แสนครัวเรือนทุกจังหวัดทั่วไทยใครยังไม่ได้เงินสอบถามธกส.สาขาใกล้บ้านท่านด่วนนะคะ แผนการจ่ายเงินปีนี้โอนเงินเป็นรายตำบล ซึ่งแต่ละตำบลก็จะแยกโอนตามวันเวลาที่ได้แจ้งนะคะ จะไม่โอนทีเดียวพร้อมกันหมด และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะอัปเดตความคืบหน้า หนึ่ง ธันวาคมนะคะ โครงการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ลดต้นทุนการผลิต ซึ่งธกส.ได้มีการจ่ายเงินรอบแรก ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จำนวน สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย วงเงิน ห้าหมื่นหกร้อยสิบหก ล้านบาทซึ่งล่าสุดนายกษามเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ได้แจ้งอัปเดตว่าธกส.จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับชาวนารอบสองในวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคมนะคะ ทุกจังหวัดทั่วไทย ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกห้าทับหกหก จำนวน สองแสนสี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย วงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบจุดสองเก้า ล้านบาททั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาสามารถเช็คสถานะโอนเงิน ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับความคืบหน้าผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก รอบที่หนึ่ง ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้จะส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ โดยมีเกษตรกรที่เพาะปลูกในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ขึ้นทะเบียนแล้วทั้งสิ้นจำนวน สี่จุดห้า ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก หกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านไร่ ผลผลิตรวมนะคะ ยี่สิบหกจุดหก ล้านตันข้าวเปลือก หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ เกษตรกรจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก ยี่สิบหกจุดแปด ล้านไร่ ผลผลิตรวม เก้าจุดหกสอง ล้านตัน สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกษตรกรจำนวน สองจุดหก แสนครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สามจุดเก้า ล้านไร่ ผลผลิตรวมนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านไร่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านตัน สาม ข้าวเปลือกปทุมธานีเกษตรกร เจ็ดจุดศูนย์สอง หมื่นครัวเรือน เนื้อที่ปลูก หกจุดสี่หก แสนไร่ ผลผลิตรวม หกจุดสี่ห้า แสนตัน สี่ ข้าวเปลือกเจ้านะคะ เกษตรกร แปดจุดสามสอง แสนครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สิบสี่จุดหก ล้านไร่ ผลผลิตรวม แปดจุดเจ็ด ล้านตัน ห้า ข้าวเปลือกเหนียว เกษตรกร หนึ่งจุดแปดห้า ล้านครัวเรือน เนื้อที่ปลูก สิบห้า ล้านไร่ ผลผลิตรวม ห้าจุดแปด ล้านไร่ และทั้งนี้นะคะ ผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก ที่แจ้งเก็บเกี่ยวแบ่งตามช่วงเวลาประกันรายได้ข้าว ได้เงินงวดไหนนั้น ทั้งนี้บัญชีที่เงินโครงการจะเข้าคือธกส.เท่านั้นนะคะ หากไม่มีให้รีบไปเปิด แต่เปิดแล้วไม่ต้องเอาบัญชีมาให้สำนักงานเกษตร เพราะเกษตรไม่มีช่องคีย์ข้อมูล จะลิงก์กับเลขบัตรประชาชน ซึ่งถ้าอยากทราบว่าเงินเข้าบัญชีวันไหนท่านต้องเช็คได้ ท่านจะต้องเช็คในลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะคะ อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วไทยนะคะ เตรียมเช็คเงินโอนเข้าบัญชีไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบที่สอง ซึ่งธกส.จะเริ่มโอนเงินในวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั่วประเทศ